ปาโบปาโบเมื่อนี้มากินหมูกระทะ
กินหมูกระทะค่ะ
จากลายเกลี้ยงคะ
ถือหลอกให้พากินหมูกระทะ
อยากขึ้นมาสั่น
ถือตัวมาก พออยากกินหมูกระทะนะกระด้ง
มีคนหลอกมา
หลอก
ใครตัว
คนเด็ก ไม่นอนยากเลย
ได้ยินข่าวว่าหลอกเขามากินหมูกระทะใช่ไหม ได้ยินข่าวว่าหลอกว่าโบมากินหมูกระทะใช่ไหม โธ่
กินด้วย
อะไรนะ
กิน
ไม่ค่าชอบ
เอาเยอะ กินใหญ่มาก
อย่างเนี่ย ผัดขี้ริ้วกับปีนเอาหน่อยช่วยนี่ป้าอยากกินปลาไหลว่ากามิ ปลาไหลว่ากามิ
เดี๋ยว
เหมือนหิวมากไหม นี่ป้าชอบอันนี้ป้าชอบสามสั้นพร้อม
เอาที่สิ
กินอีกแล้ว
หนูพอแล้วนะ
นะพี่บัวเอาใส่เดียวกัน ไหนเนี่ย
เราพอแล้วนะ
พอแล้ว
ย้ายโต๊ะดีไหม
ได้โต๊ะ กินเหมือนหิวมากเลย
อืม
ของมากเป็น
อืม
มาร์ค
จะกินเบิด
เออ มาร์คนี่สมกินนี่สมอยากเด้อ เอาทำไมอยากกินตีนทำไมเอาตีนมาน้อยจัง อ๋อสาว สาวหึงบาดอนตาล อย่านะ
เกี่ยวกับปอกพี่บัวมีจัง
เดี๋ยวอุ้ยหน้ามืดจังเลยอ่ะ ทำไมเธอหน้ามืดจังเลยอ่ะ
ขอโทษได้ไหม
เธอหน้ามืดมากเลยอ่ะ ปาโบปาโบเมื่อนี้มากินหมูกระทะ
กินหมูกระทะค่ะ
จากลายเกลี้ยงคะ
ถือหลอกให้พากินหมูกระทะ
อยากขึ้นมาสั่น
ถือตัวมาก พออยากกินหมูกระทะนะกระด้ง
มีคนหลอกมา
หลอก
ใครตัว
คนเด็ก ไม่นอนยากเลย
ได้ยินข่าวว่าหลอกเขามากินหมูกระทะใช่ไหม ได้ยินข่าวว่าหลอกว่าโบมากินหมูกระทะใช่ไหม โธ่
กินด้วย
อะไรนะ
กิน
ไม่ค่าชอบ
เอาเยอะ กินใหญ่มาก
อย่างเนี่ย ผัดขี้ริ้วกับปีนเอาหน่อยช่วยนี่ป้าอยากกินปลาไหลว่ากามิ ปลาไหลว่ากามิ
เดี๋ยว
เหมือนหิวมากไหม นี่ป้าชอบอันนี้ป้าชอบสามสั้นพร้อม
เอาที่สิ
Here we go. Pump it up, pump it up, pump it up.
สาวสาวทำให้ผมนั้นหนาวหนาวผมนั้นชอบขาวขาว จะฟังสามหาวว้าวว้าว bring it on now now gotta get on down anyway anyhow
ผมมองตาเธอก็ตามองตาพวกขนตาเธอนั่นยาวเป็นวาก็ลูกใครว่าน่ารักจริงเชียวแค่ได้กลิ่นตัวเธอก็อยากลองเมียว